แม่สิทธิความสำคัญเขมรนี้สำคัญหมดเนาะเชลยศึกนะคะที่จะส่งกลับวันที่12มีเชลยศึก 7 นายว่าซั่นขอทำฟันก่อนกลับประเทศนะพี่น้อง โอ้ย <laughs> ค่อยละเงิดกับประเทศไทย แล้วก็ประเทศเขมรนี่เด้ มื้อนี้ยิ่งมาเห็นปราสาทตาควายนะคะเขาเอาด่างคุม แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะขึ้นมา แล้วก็ปราสาทอะไรอ่ะพระสร้างฐานอยู่สรุปว่าเป็นของเขาแล้วแม่นบอพี่น้องขาอันนี้ข่าวแท้หรือข่าวลวง จ้างใด น่าอายชาวโลกแท้ประเทศไทยเรานะคะ ทุกอย่างก็มีดีกว่าเขาแล้วนะวันนี้อเมริกานะคะหยุดนั้นแล้วเนาะเปิดสิทธิ์ให้ซื้อ อาวุธแล้วเด้อีกน้อยปล่อยให้เขามีอาวุธที่ใหญ่หลวงท่อกับเฮาแล้วมาสู้กันอีกเที่ยงสันติ เฮ้ย ตลกจริงๆ ขอทำฟันก่อนกลับประเทศ7 นายเอ้า18 นายโอ้ยังห่วงยากรอคิดว่าเฮาสิใจดีปะนั้นบอก เฮ้ย เบาแล้วก็ได้